ตลาดร่มขาวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
มีหมกปลาซิวแก้วหมกลาบปลาตอง อันนี้จะเป็นหมกปลาลูกคอก
นี่หมกลาบปลาตองไม่เคยกินเอาอ่องมันปูด้วยค่ะ
ปะตอง เอาไป
ไป ขึ้นไม่ทันเลยแม่ค้าบอกคนเยอะมากที่นี่เขากินส้มตำกันแต่เช้าเลยนะ
มีทีมงานสับทีมงานตำทีมงานทอดนะแบ่งกันแบบ
โอ้ทีมงานสับ ค่ะปิ้งปลาข้าวจี่ ช้อปปิ้งเยอะกว่าขายแล้วเนี่ยซุปผักกันจองโอ้ไม่เคยกินเอาทั้งสองอย่างเลยค่ะ
เอาทั้งสองอย่างแล้วมันแซ่บ
ร้านที่เราตามหา
อุ้ยสา
ติดใจสาคูไส้หมูอร่อยมากเลยค่ะเห็นไหมคะกำลังทำ
ปากหม้อ
อันนี้ข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ
เอาส้มไข่ปลาค่ะข้าวต้มมัดข้าวต้มหมูหมูยอห่อใบตอง
ไม่จริงจัง
ส้มปลาตองกบย่างชอบกระจายเลยไปกินข้าวกันจ้า ส้มตำยามเช้าสีสันจัดจ้าน แซ่บห่อหมกลาบปลาตอง เจ้าบะแดกแม่นางมาเป็นตัวอย่างนี้เลยนะซุปผักกันจองสิบบาทปูอ่องอันนี้เอามาเรียงใหม่นะตอนที่เราถือมาเราทำคว่ำกันเลยสาคูไส้หมูส้มไข่ปลา สวัสดีจ้าตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดร่มขาวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีตลาดนี้จะหยุดวันจันทร์กับวันพฤหัสนะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่นี่จะมีอาหารแบบท้องถิ่นอาหารพื้นบ้านเยอะ เมฆดำปีเลย
<laughs> รอดไม่รอด
รอดเมื่อกี้ฟ้าร้องหึ่ม
ครับ
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณครับผมครับ
อ๋อคนกระโทกอ๋อ
คุณกระโทกอ๋อ
คนบ้านเดียวกัน
ขอบคุณครับผม
ค่ะส้มไข่ปลาโอ้ไข่ปลาสดๆก็มี ปลาซิว ค่ะ ฝนตกนะเมื่อเช้าฝนตกแรงมากนี่ก็เหมือนกำลังจะตกอีกแต่คนก็ยังเยอะอยู่อาจจะมีผักแบบ ชาวบ้านเขาปลูกเนาะ มีกล้วย
อ๋อ
ปิ้งกบ
ปิ้งใหม่ๆเลยค่ะ
อ่าหน่อไม้ <laughs> ดีค่ะ
อะไรเศร้าบาทค่ะ
อันนี้พันธุ์อะไรคะ
ใช้
อันนอไลค่ะ
หน่อไร่
อ่า นอค่าย
หน่อคาย
นอคาย
บันนอกเอินนอคาย
หน่อคายหน่อไร่เท่าไหร่คะ
อัน
เศร้าบาทจ้ะ
ซาวบาทซาวบาทยี่สิบครับผม
นี่ เก้าบาท กบเขียด
กบกับเขียด
อันนี้เศร้าบาทจ้ะ
ปิ้งใหม่ๆเลย
ปลา ใบตองก็มีขายใบตองยะนาง หางวัว
ไปส้มเห็ดแก้ว
อ๋อเรายังไม่เจอ คุณยายคนนั้นนะ รถเข็นน่ะ <laughs>
ผักบุ้งบ้านๆเลยขนมอันนี้ขนมอะไรคะ
อ่าใส่ไส้
ใส่ไส้เอา
อ๋อ
ห่อหนึ่งค่ะ
นี่
นี่ขนมใส่ไส้
นี่ห่อใส่ไส้
ของโปรดปออันนี้อะไรคะ
สังขยา
เอาด้วยเอาด้วย
อ๋อสังขยาด้วยค่ะสอง
เฮ็ดหยังหลายกระดอกกระเดียแท้
ค่ะ
ตายบ่
เป็นเท่าไหร่คะ
เป็นสามสิบบาทค่ะ
ขนมใส่ไส้ของโปรด
มือใดมือ
ค่ะเก่งจังเลย ฝั่งนู้นก็มีอีกนะ เพราะวันนี้มีมีสองเลนเลยนะ
อ๋อไม่ใช่มันมีเลนกลาง มันแตกเลนกลางมาตรงนี้
มะกอก หอมกำเบอร์เริ่มเลยสิบบาทเอง ปลาซิว ปลาสดสด นู่นตลาดตะโค้งไปนู่นเลยนะ
เป็นตัวยูเลย
ลำไยผลไม้ อันนี้อะไรคะ
อันนี้ปลาจ่อม อันนี้ส้มปลาจ่อมค่ะ
ปลาจ่อมอันอันนู้นไข่
ส้มไข่ปลาอันนี้ปลาขาวส้มปลาขาวลูก
ไข่ ส้ม
เอาที่แล้ว
ค่ะเอาเอาส้มไข่ปลาค่ะ เอาข้าวเหนียวหนึ่งค่ะ เป็นเท่าไหร่คะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ชมสดๆเลย ส้มเลยส้มลูกเล็กๆอ่ะนี่ไง
ราคาถูกมากเลย
มะม่วงน้อย อุ้ยแอปเปิ้ล
เพิ่ม
แอปเปิ้ลน้อยเอาแอปเปิ้ลน้อยอันหนึ่ง
ยี่สิบ
พุทรา
นี่
นี่แอปเปิ้ลน้อยน่ากินมากเลย กับพุทราสิบบาทเอง
นี่ข้าวเม่า
ข้าวเม่า
ข้าวต้ม
ข้าวเม่าแมน ข้าวต้มมัดข้าวต้มหมูข้าวต้มกล้วยนะ ตรงยาวๆ หมูยอ หมูยอห่อใบตอง
จริงจังเนาะ
กล้วยโอ้โห
เทียน
กบ
ไม่กินนานแล้วตั้งแต่เด็ก
มัน
เออ อันนี้
มันอะไรนะ
อันนี้ อันนี้เอิ้นมันยังครับเนี่ย มันเทียนด้วยกันเออมันเทียนจริงด้วย
มันเทียนอ๋อดิ มันเทียน
เอาขายยังไงครับ เอาอันหนึ่งครับ
เก้าบาท
สาวบาท ครับ
ค่ะ
โอ้
กบเยอะเนาะ
อีกใหม่ๆเลย
กบย่าง
ครับผม ปลา
ปลา ลูกชิ้น กบ
เดี๋ยวเขาไปเดี๋ยว
โอ้ร้านขายกบเยอะเนาะ
เออเขาขายปิ้งกบ
เออปิ้งกบเยอะนะ
หลายร้านแล้วนะ
สี่สิบบาทหอม ยี่สิบบาท หอมยี่สิบบาทมันใหญ่มาก
หอมแบ่ง ดูตลาดฝั่งโน้น
เขาปลูกเอง
ล้น
ฝั่งนู้นก็มีนะ
ล้นเหมือนกัน
ฝั่งนู้นมีตลาดเหมือนกันข้าวเม่า ที่นี่เขากินส้มตำกันแต่เช้าเลยนะ ไม่จะทนไม่ได้ทนดูไม่ได้หรอกต้องจัดแล้วแหละหนึ่งครกกินส้มตำแต่เช้าเลย เอาส้มตำครกหนึ่งค่ะเผ็ดได้นะคะ นี่ สับตรงนี้เลย สับสดๆ
อร่อยแน่นอน
อืมเขามีทั้งพริกสดพริกแห้งนะ
ดูดู
อืมหอม หอมปลาร้า
ดูมะละกอ ไหล นี่
นี่เขามีทั้งพริกสดพริกแห้งนะชอบมากเลย ปอชอบส้มตำพริกสดพริกแห้งผสมกัน
ขายไก่ทอดด้วย
แคบหมูด้วยไม่น่าเราได้กินไก่ทอดไก่ทอดอยู่ข้างหลัง
ทั้งนี้แม่ทั้งนี้
โอ้เขาลุมกันเลยใหม่
ไปเอา ก็ได้จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวย่ายเพิ่นไปเอา
อ๋อเขารอไก่ทอดกัน
ๆอืมเขารอไก่ทอดกันเนาะ
คนลุมไก่ทอด
เขามารอไก่กัน โอ้โหเขามารอไก่กัน
เออเออเขาลุมไก่ทอด
นึกว่าเราส้ม
ทอดอยู่ข้างหลังหนู หอมหอมเลย
พอเทแค่นั้นแหละ แย่งกันเลยโอ้โห
ไก่ทอดคนลุม
ใหม่ๆเลยแหละ
เราจะพลาดหรือเราก็ต้องเอามันกันไก่
มามา
นี่ไก่ทอดคนลุมของหนูเอาน่องสองน่องค่ะ
แปดสิบแม่
ส้มตำด้วยนะคะ ไก่ทอดมาใหม่ๆเลยหอมมาก นี่ค่ะ อืม
อืม
ไปรีบกลับไปไปที่รถเถอะหิวละสีสันน่ากินมากอ่ะแล้วปลาร้าหอมมาก
คือ ร้านนี้รอบที่แล้วเราก็มายืนดูแต่ว่าไม่ได้ซื้อรอบนี้
ใช่ เพราะว่าตอนเช้าไงกินส้มตำอ่ะรอบนี้ทนไม่ไหวต้องซื้อละ
ต้องหยุดซื้อแล้ว
ก่อนก็นึกว่าจะไม่ได้ขายนะมันเช้าเกินไป
อืม ค่ะ
นะ
แต่อันนี้ลูกค้าออกผับมาแล้วก็มายืนรอเลยอะ
<laughs> ต้องสู้หน่อยลูกค้ารออยู่
ลูกค้ารออยู่
เกือบไม่ได้กินนะเราอ่ะ
อันนี้เขามีทีมงานสับทีมงานตำทีมงานทอดนะแบ่งกันแบบ
โอ้ทีมงานสับ ค่ะ
ขอบคุณครับผมมาก
อุ้ยไก่ทอดก็หอมมาก
เป็นระบบมาก
หนูขอสับสับมะละกอ
เนี่ยทีมทีมสับทีมตำทีมทอดไหม
อืมอ่ะทอดอยู่ข้างหลังสับตำ
พร้อมมากอะดูดิ โอ้โหสับสองคนอ่ะ <laughs>
กล้วยหอม สีทองสวยมากเลย
ดีค่ะ
ดอกสโหน นี่ก็ฝนปล่อยตลอดเวลานะคนซื้อก็ไม่ท้อคนขายเขาก็ไม่ท้อนะปูนา ถั่ว ปูแบบสุกแล้วก็มีนะ ปิ้งปลาข้าวจี่
โอ้ผักชี
กบ
องุ่นแบบ
โอ้โห ร้านนี้
ใส่มันญี่ปุ่นร้อยเดียวเอง ขนาดนี้เลยเหรอ
องุ่น หมกปลาช่อน หมกไส้ปลาช่อนหมกไข่ปลา ปลาลูกคอก มันจะผ่าลำมาเป็นพวงเลย ไข่ผำ เพกาลิ้นฟ้าเห็ดผึ้งขม น้ำยานางก็มี ผักก้านจองผักบุ้งกบโอ้โหร้านนี้ขายกบเป็นตะกร้าเลย มะกอกมะขาม เห็ดเป็นชุดพร้อมน้ำยานางห้าสิบบาท ชุดละห้าสิบบาทพร้อมน้ำยานาง ปลา ไข่ไข่เลย
แกงเห็ดหน่อไม้สดร้อนๆครับต้มปลาคอหน้าลาบน้ำตกครับ
หมก
หมกมีสองหมก
หมกปลาซิวแก้วครับมีหมกปลาซิวแก้วหมกลาบปลาตองอันนี้จะเป็นหมกปลาลูกคอก
นี่หมกลาบปลาตองไม่เคยกิน
ปลาตอง ถุง
อุ้ยนี่ อันอันนี้หมกปลาลูกคอก
ใช่ครับ
เอา
มาใหม่ๆเลยร้อนๆเลยเขาปิ้งข้างหลัง
เออ เอาปลาลูกคอกปลาลูกคอก เอา น่ากินทุกหมกเลยนะเอาสองหมกเลยไหม
เอา อันเอาปลาลูกคอกหนึ่งค่ะแล้วก็อันนี้อันนี้อะไรนะคะ
แกงเห็ดหน่อไม้สดครับต้มปลาช่อนนาออกปูนานะครับ
ลาบปลาตองหมกค่ะ ร้อนๆเลยหนูเขา
ดูแกง
ครับออกมันปูไหมล่ะ
ทำข้างหลัง เอ้ยอ่องมันปู
เนี่ยมีออกมันปูด้วย
เป็นมันปูนาล้วนๆเลยนะครับ
เอา
เอาเอาอ่องมันปูด้วยค่ะ
เอาไป ตายละตายละ เขายกเมนูมาใหม่เรื่อยๆแหละพอยืนแป๊บเดียวยกมาเอาทุกอันเลย
แกงเห็ดหน่อไม้สด
ต้มปลาลูกคอกค่ะ
หมกปลาลูกคอกอ๋อหมกปลาลูกคอกกำลังสิหมก
หมกปลาลูกคอก นี่แม่ค้ากำลังทำเลยข้างหลัง
อ๋อ
เขาหมกอย่างนี้เลยหมกไปขายไป ขึ้นไม่ทันเลยแม่ค้าบอกขอบคุณค่ะเอา
ครับผม เอาถุงหนึ่ง
แม่ค้าลดให้อีก
ได้เลยครับ
คนลุมคนลุม
คนเยอะมาก โอ้โหนี่ขนาดฝนตกนะเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหแล้วขาย ทุกร้านอะ
เขาเลี้ยงแกอะไรมาขายครับ
เนี่ยร้านนี้ขายอะไรคะ
เขาเป็นแม่ค้าเหมือนกัน
โหร้านนี้คนลุมเหมือนกัน ปิ้งปลา ร้านที่เราตามหาสาคูเจ้านี้อร่อยมาก สาคูไส้หมู นัชชานะสาคูไส้หมูหนุ่ม
เอา สวัสดีครับ
ดีค่ะ ติดใจสาคูไส้หมูอร่อยมากเลยค่ะ
อุ้ยสา ปากหม้อไปด้วยวันนี้
ร้านปากหม้อนัชชา เขาจะขายอยู่ถนนคนเดินด้วยนะวันศุกร์เนาะ
ปากหม้อกี่กล่องคะแม่
นี่ สาคูไส้หมูอร่อยมากร้านนี้
อ๋อมันใส่ถุงค่ะลูก
นี่แม่ค้ากำลังทำปากหม้อใช่ไหมคะนี่
อันนี้ข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ
ข้าวเกรียบปากหม้อ นี่เอาข้าวเกรียบปากหม้อด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แม่ค้าทำไม่ทันเลย
แม่มันมีค่าหมดคนเยอะ
นี่ขนาดฝนตกนะ
คนเยอะจริงวันนี้
คนเยอะมากสาคูอร่อยมาก
ขอบคุณนะคะลูกค้าตามมาเยอะอยู่ค่ะ
อร่อยมากค่ะ ใน เจียว
แม่วันนี้วันนี้เลี้ยง
อุ้ย อุ้ยไม่เอาอยากอุดหนุนจริงๆ
ค่ะขอบคุณนะ อ๋อวันนั้นก็อุดหนุนแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณมากครับเป็นไงครับขอบคุณมากครับ
อยากอุดหนุนจริงๆนะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ก็
ะ
วันนี้แม่ค้าใจดีเลี้ยง
พี่อุ๋ยนู่น
อ่ะเจอคู่ปรับแล้ว
เจอคู่ปรับแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้าไปก่อนหายายก่อน
เจอคู่ปรับแล้วเดี๋ยวขโมยรถเข็นแกละ แกจะเข็นขายอย่างนี้นะกับข้าวสิบบาทถูกมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว หยุดก่อนยาย
โอ้ดูช้อปปิ้งข้างล่าง
มียังให้ป้วนให้มาเนี่ย
นี่
อันนี้ท่านี่แหละล่ะ
อียังแซ่บครับยายมาเนี่ย
ช้อปปิ้ง
นี่ตาแนวแซ่บๆอยู่นี่
ช้อปปิ้งเยอะกว่าขายแล้วเนี่ย
อันซื้อไปมาเนี่ย
ซื้อแล้ว
โอ้ซื้อ
ซื้อแล้วบ่
ซื้อแล้วบ่หันพ่ออยู่
เยอะดูดิ แกจะช้อปปิ้งแล้ว
ดอกแค่
ซุปดอกแครโอ้ไม่เคยกิน
ซุปมันผักขั้นจองอร่อยมาก
โอ้ซุปผักกั้นจอง
เออ
เอาเอาทั้งสองอย่างเลยค่ะ
เออเอาทั้งสองอย่างแล้วมันแซ่บน่ะ
ซุปผักกั้นจองกับซุปอะไรนะคะ
กับ เจียวปลาร้า
โอ้ยเจียวปลาร้า
ไอ้ข้าวเหนียวนะยาย
ข้าวเหนียวเอาไหม
ข้าวเหนียวหนึ่งค่ะ
เอาสองเอาหนึ่ง หนึ่งวันเอาเอาไม่กินใช่ไหม
เอาให้สองโลนะ
พอมีแล้วพอมีแล้ว
ไม่ก็ซื้อตัวเนาะเอาสองซื้อเท่าไหร่
ซื้ออ่าเป็นเท่าไหร่คะ
สี่แสนสี่แสน
สี่แสน
สี่แสนโอ้ยร้านนี้ขายแพงมากเลย สี่แสน
ทายทายให้คนเห็นหลายๆทายคนเห็นหลายๆแม่ให้ มักอยู่
อัน
แม่แม่แค่เจ้ามาทายข่อยข่อยก็จะได้ขายดีตัวแม่
อันแม่ซื้อยังสัน
แม่นางแม่นาง
แม่
แม่นาง
ตลาดเทศบาลหนึ่ง
นาง ตลาดเทศบาลหนึ่ง
โอเคแม่นางเนาะ
จ้า
ค่ะขายดีนะค
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเอาอันนี้แม่แถม
ะ
โอ้ยได้แล้วได้แม่เด้ให้เดี๋ยวเด้
ว่าหันได้
ได้แล้ว
บ่แก้วว่าหันได้
โอเค ขอบคุณครับ
เอาไป ขอบคุณค่ะขายดีนะคะ
จ้า
แกชอบเข็นรถขายไปด้วยช้อปปิ้งไปด้วยปลากระชังน้ำโขงส้มปลาตอง
ผัดจ้ากระต้มผัดยี่สิบบาทจะกองละยี่สิบจ้า
โอ้โหกบกบย่างเยอะจริงๆ
ส้มปลาตองกบย่างกบร้านนี้ตัวใหญ่
ทำเองนะคะ
อืม
เอาหมูใส่ถุงให้คุณยายไหมนะ
ดูพี่อุ้ย
อ่า
กระป๋อ
โทนครับ มันเยอะแล้ว
แขนแอนแล้วแขนแอนแล้วไป
เราจะกินหมดไหม
อืมนี่มีหมก
หมก
เพกาเพกาย่างแล้วพร้อมกินเลย รถแน่นเลยอ่ะทั้งข้างบนทั้งข้างล่างอ่ะ รถติดเลยอ่ะข้างบน <laughs> ไอ้รถจอดข้างล่างอ่ะเนี่ย
ฝนตก
ข้างล่างก็เต็ม
แต่คนเยอะมาก
ดูผลประกอบการหน่อย โอ้โห <laughs> ช็อปกระจายเลยคือน่ากินไปหมดอะอยากกินแบบจริงๆแล้วอยากกินหลายอย่างกว่านี้นะ แต่กลัวกินไม่หมด ไปไปกินข้าวกันจ้า มาจ้ากินข้าวกันจ้าหิวมากอันนี้เราพักที่โรงแรมประจักษ์ตานะอยู่ใกล้ๆกับหนองประจักษ์เลยอะไรก่อนดีน่ากินไปหมดทุกอย่างส้มตำกันแล้วกันสีสันจัดจ้านคือพริกสดกับพริกแห้งผสมกันถ้าประตำกินเองบอกว่าชอบตำแบบเนี้ยพริกสดพริกแห้งผสมกัน ส้มตำยามเช้า คือมาเดินตลาดร่มขาวเนี้ยครั้งแรกอะเห็นเขาตำส้มตำขายตอนเช้าแล้วเขาก็ขายได้ด้วยนะขายดีด้วยมีคนต่อคิวซื้อเลยน่ะ ก็รอบนี้ก็เลยไม่พลาดต้องลองคนที่นี่กินส้มตำตอนเช้า เค็มเผ็ดมีหวานน้อยๆเปรี้ยวน้อยๆปลาร้าหอม สั่งรสจัดได้รสจัดแซ่บ ขนาดตำนานแล้วนะเพิ่มตำยังไม่เสียงมะเขือเทศ กับกรอบ ใส่มะกอกด้วย มันจะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวนัวๆเปรี้ยวมะกอกนัวๆ
ไหน เผ็ดแค่ไหนไหนไหนอืม
มะกอกสั่งเผ็ดได้เผ็ดสั่งจัดได้จัดดูพริกเลย
อืม
จัดจ้านแซ่บมาก จำน้ำหน่อย อืม ครับต่อกันที่ห่อหมกลาบปะตอง หมกลาบปะตอง เป็นแผ่นๆอย่างนี้เลย อืม อร่อยเค็มมีความเผ็ดนิดนิดเดียวหอมใบตองมาก หอมใบตองย่างร้านนี้เขาทำสดๆหลังร้านเลยนะทำแบบใหม่ๆแบบแม่ค้าปิ้งไม่ทันนะแม่ค้าบอก หมกไม่ทัน อืม
ไหน
อืม
มาชิมเลยอันนี้แหละอืม
ออกเค็มๆหน่อย
เข้ามา
ๆกินกับข้าว
อืมหอมใบตองมาก
หอมใบตองย่าง
และปลาตอง อืมจอปลาแดก
เจียวเจียวปลาแดกแม่นางค่ะลองสิเป็นไงพี่อุ๋ย
ดูเนี่ย อร่อยมากชิมนี้
เจียวปลาแดกแม่นางมาเป็นตัวอย่างนี้เลยนะ
เป็นตอนๆครับฉีกตอนได้
อืม ปลาร้าหอมรสชาติออกเค็มเค็มแล้วเรามาจ้ำกับข้าวอืมนี่ไง หน่อไม้หน่อไม้อันนี้น่ารักมากเลย จำนิดนึงเค็มเมื่อกี้ป้าจิ้มเยอะไปจิ้มน้อยๆ อืม อืม หน่อไม้ใหม่ๆสดๆเลยหน่อไม้ดี
เปลือกปลาร้าอร่อยพี่ชอบแซ่บหลายครับ มามา ดูมีใครบอกเค็มนี่จ้ำใหญ่ๆนี่
จำเยอะ
นี่
มันจะหมด
อืม
อืม
รสชาตินี้อ่ะอืม
กินกับหน่อไม้เข้ากันเลย
อืม
อันนี้หมกอะไรนะหมกปลาลูกคอกปลาลูกคอกคือปลาเล็กเนาะปลาหลายๆอย่างมารวมกันใช่ไหม
ปลาเล็ก อันนี้น่าจะเป็นปลาลูกคอกปลาช่อนหน่อยนะ
หรือว่าปลาอะไร ปลาช่อนอ๋อเออใช่เห็นเห็นชัดเลยว่าเป็นปลาช่อน อืม หอมตะไคร้หอมใบแมงลักรสชาติมันๆปลามันๆตะไคร้เป็นชิ้นๆเลย มันมากปลามัน
ไหนชิมสิ หมก
ปลาลูกคอก
อะไรนะปลาลูกคอก มา คำโตโต
ปลามันเนาะ
มัน
ปลามันมันแบบมันๆเลยอะ
หอมผัก
หอมตะไคร้หอมใบแมงลักแต่ถ้าว่าหอมใบตองอ่ะอันหมกปลาตองหอมกว่าอันนี้กลิ่นเบา
ต่อไปกินอะไรดี
ๆปูอ่องอันนี้เอามาเรียงใหม่นะตอนที่เราถือมาเราทำคว่ำหมดเลย <laughs> เอามายัดใหม่ น่ากินมากนี่ คุยเข้าไป ปูจริงๆแบบปูเลยอ่ะเหมือนเหมือนไม่ได้ผสมอะไรเลยอ่ะดูเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ เป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยอ่ะหอมมาก รสชาติไม่เค็มมาก มันมัน หอมหอมมันปูมาก ข้าวเหนียวจ้ำเข้าไปข้างใน อืมมันหอมมันปูอร่อย
ไหนชิมดิ
อย่างนี้เลยพี่อุ๋ยกินอย่างนี้เลย มันหอม
อืม
ต่อกันที่ส้มไข่ปลา อย่างนี้เลย อืม เปรี้ยวเค็มอร่อย รสชาติเปรี้ยวๆเค็มๆแล้วก็มัน อร่อย เปรี้ยวเค็มมัน เผ็ด <laughs> กินพริกเม็ดเมื่อกี้เผ็ดเลย
ไหน ชิมสิ คุย มา อืมอืมเปรี้ยวนำ
เปรี้ยวเค็มมัน
อืม อืมอร่อย
ต่อกันที่ซุปผักกันจองกับข้าวร้านนี้สิบบาท นี่เคยกินแต่ผักกันจองกับส้มตำไม่เคยกินซุปผักกันจองอะ หมอเขาใส่ปลาร้าด้วยผักกันจองเขาจะขมๆหน่อยๆไม่ไม่ได้ขมแบบขมแบบขมเลยนะขมปลายหน่อยๆแล้วก็มีใบหอมมาด้วย จำปลาร้าหน่อย อืมอืม กินคู่กัน
อร่อย
ซุปผักกันจองกับกับปลาร้าต่อนปลาร้าตัวน่ะ อร่อยมากกินคู่กันอร่อย
พอต้องไปคุยก่อนค่อยมาจำ
ใส่อย่างนี้นิดนึง <laughs> คุยแล้วก็จำบ่
เออมันผิดสูตร
จำแล้วก็คุยว่ะ
ข้าวมันจะเละก่อนเนี่ยเออ
อร่อยผักกันจองจะขมปลายขมปลายนิดนึงโปกินกับเจียวปลาร้าอร่อยมาก อ่าต่อกันที่ซุปดอกแครอันนี้ก็ไม่เคยกินอันนี้ก็น่าจะขมไปปลายเหมือนกันนะดอกแค มีขมปลายๆเหมือนกันเหมือนคล้ายๆผักกันจองเลยขมปลายๆ ไก่ทอดเป็นไงพี่ไก่ทอด
อร่อยครับอร่อย
ตอนมาตอนแรกๆอ่ะตอนที่หยิบที่ร้านน่ะหนังจะกรอบๆนะแต่ตอนนี้เราพอเอามาแล้วมัดปากถุงเอาไว้แล้วมันเป็นไอน้ำ
อืม
หนังมันก็เลยไม่กรอบแต่ตอนที่ร้านน่ะหนังกรอบมาก
ลูกค้าแย่งนะลงมาใหม่
ใช่ลงคือเอามาจากออกมาจากกระทะวางไว้คนลุมเลยอันนี้ร้านเดียวกับร้านส้มตำ อืมอร่อยอืมเชื่อไหมหนังยังกรอบนิดนึงอยู่ถ้ากินร้อนๆเนาะอืม มันกับส้มตำนะ คุยแล้วตอนเนี้ย เข้ากันมาก อืมบอกแล้วที่เขาขายคู่กัน ไก่ทอดส้มตำ ยามเช้า อันนี้นำเสนอมากสาคูไส้หมูร้านนี้อร่อยมากชื่อว่าร้านนัชชา นี่ ผักชี โอ้ผักชี ชีมากดูคำใหญ่มาก อร่อยเหมือนเดิมหวาน หอมเค็มเค็มแบบเค็มน้อยๆมีหวานมีเค็มมีถั่วมัน ถั่วลิสง อืม อืมเพื่อ
อืม อืม
ผักชีเยอะมาก ว้าว ร้านนี้เขามีขายที่ถนนคนเดินด้วยนะวันศุกร์อร่อย ขึ้นกับพริกนิดนึง สาคูหนึบหนึบ สาคูนุ่มหนึบไส้อร่อยหอม
ชิ้นใหญ่ๆ หมดนี่เลย
ต่อกันที่ข้าวเกรียบปากหม้อนี่ในเป็นไส้หมูสับ พึบ อืม หอมใบหอมอันนี้โปรเทน้ำจิ้มไม่หมดนะเทแค่ครึ่งเดียว นี่แป้งนุ่มๆแป้งนุ่มมาก จ้ะ ของหวานกันต่อสังขยาห่อเล็กน่ารักมาก เฮ้ยเป็นข้าวแบบนี้เคยเห็นแต่ข้าวสีขาวเนาะ
ข้าวเหนียวดำข้าวก่ำ
ข้าวเหนียวสังขยา
ผสมข้าวก่ำ
ข้าวก่ำผสมข้าวก่ำเนาะ
ข้าวเหนียวดำ ผสมแหละ
ตัวหน้าสังขยาออกหวานหวานข้าวหวานนิดนึง ขนมใส่ไส้อะ ไส้มะพร้าว หวานหอมตัวนอกอ่ะจะออกเค็มๆนิดนึงตลาดนี้น่าเดินมากมีทั้งอาหารท้องถิ่นอาหารพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาลเราเคยมาที่ตลาดร่มขาวแล้วครั้งหนึ่งนะหน้านั้นน่ะจะมีแบบประมาณพวกเห็ดอะไรอย่างนี้เยอะแต่ว่าหน้านี้ไม่มีนะก็จะเป็นผักตามฤดูกาลอย่างอื่นเนาะพ่อค้าแม่ค้าก็น่ารักคลิปหน้าอยากให้เราไปตลาดไหนไปกินอาหารท้องถิ่นที่ไหนหรือว่าไปเที่ยวจังหวัดไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีจ้า
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย